โยโลสวัสดีครับพบกับรายการทับทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะฮะ เก็บตกรีวิวของผมนะครับ ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ด ครับผมนะ ก็เนื่องจากมีน้องบอกว่า พี่ฮะ พี่ฮะ พี่ลืมดูสิ่งหนึ่งฮะ พี่ลืมดู Villager Trade ครับผม มันมีแบบใหม่นะฮะ ซึ่งจริงๆผมเช็คแล้วมันก็ใช่ครับผมนะครับ อ่า คือมี trade แบบใหม่นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในคลิปนี้การลงไปถึงก็จะอธิบายเรื่องการเทรดที่คุณรู้กับการเทรดกับ Villager ครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้างครับผมแบบง่ายๆนะผมนะฮะ ลงไปถึงก็มีโบนัสแถมด้วยครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะพูดกันมาว่าโบนัสคืออะไรครับผมนะฮะ โอเค เดี๋ยวก็จะมาเริ่มกันเลยครับผมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวนี้ก็คือชาวบ้านนะผมนะครับ ซึ่งถ้าเรากดตรงคำว่าเทรดนะครับผมนะฮะ ก็จะมี ยู ไอ แบบใหม่ที่มาในเวอร์ชันของ หนึ่งจุดสิบเอ็ด เลยครับผมนะฮะ บอกเลยหน้าตาค่อนข้างเท่ครับผมนะครับ ก็จะมีระดับเลเวลครับผมนะครับ บอกอยู่ว่าผมจะมีสามระดับก็จะมีเลเวล เลเวล Novice ครับผมนะคือเออเหมือนนักนักเทรดฝึกหัดครับผมนะฮะ ต่อมา Apprentice ครับผมนะฮะ ก็จะเป็นเหมือนกับ ผู้ฝึกงานแล้วสุดท้ายก็เป็น Journeyman คือผู้ชำนาญการนะผมนะฮะอ่ะก็จะมี สาม ระดับนะสำหรับการเทรดกับ Villager ครับผมนะฮะอ่ะแล้วข้างบนก็จะมีเกาะเลเวลหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีชื่อวาชีพก็บอกคือเป็นเป็น leather worker คือช่างทำเครื่องหนังนะฮะ แล้วก็มีคำว่า trade ครับผมนะครับ นี่นะฮะก็กด trade แล้วก็แลกของครับผมนะครับ แล้วก็ เลเวลตัวนี้เราเราไม่จำเป็นต้องเข้าต้องเปิด Interface Villager อย่างเดียวผมเราสามารถที่จะสังเกตได้จากกระเป๋าของเขาผมนะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นเลเวลหนึ่งอยู่ครับผมนะ ก็จะเป็นสีของเหล็กครับผมนะครับ อ่า แล้วก็ เวลาจะเทรดนะผมถ้าเราถือของที่มันตรงกับเทรดครับผมนะฮะเดี๋ยวดูผมนะ สมมติว่า Villager สมมติตัวนี้ Villager ตัวนี้มันต้องการเอ่อหนังสัตว์ครับผมกับ emerald ใช่ไหมนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราถือหนังสัตว์เนี้ยผมนะครับปุ๊บ นะฮะมันก็จะถือของที่จะแลกได้คือ emerald ผมมีของที่แลกได้ออกมาแล้วผมเป็น emerald ผม มันก็จะถือของที่แลกได้คือกางเกงครับผมนะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเทรดดูว่าผมเพื่อผมจะได้เพิ่มเลเวลครับผมนะครับโอเคนะฮะ ผมตรงนี้มีคำหมายคำถามผมสามารถจะเช็คได้นะว่าการเทรดคืออะไรครับผมนะครับนี่นะฮะ Villager Trading นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเทรดดูผมนะครับปุ๊บโอเคของก็จะเข้าไปข้างในครับผมเปิดกระเป๋าได้นะฮะ โอเคผมจะลองเทรดหนังสัตว์กับ emerald ดูครับผมนะครับ ปุ๊บ นี่นะฮะอ่าใส่แค่สิบเอ็ดอันนะผมนะปุ๊บก็จะแลกมาได้อีก emerald ผมนะครับ โอเคแล้วดู Villager ก็จะมีเอฟเฟกต์กับผมและสังเกตกระเป๋าผมตอนนี้ แต่ตอนแรกเป็นสีเหล็กตอนนี้กลายเป็นสีทองแล้วผมนะครับ คือตอนนี้สามารถที่จะเทรดของเลเวลได้มากขึ้นแล้วผมนะฮะแล้วก็นี้ผมเขาจะเปลี่ยนถือของที่เลเวลสูงกว่าด้วยผมนะฮะอ่า ตอนนี้ผมเป็นนักเทรดเลเวลสองอันนี้นักเรื่องนี้เป็นนักเทรดเลเวลสองแล้วผมก็คือ Apprentice Apprentice เนี่ยผมอ่านชื่อไม่ถูกขออภัยครับผมนะฮะอ่า โอเคผมเป็นเลเวลสองก็คือผู้ชำนาญเออเป็นนักเทรดฝึกหัดครับผมนะครับและสังเกตผมข้างล่างมี enchantment ก็คือแบบบอก enchant ด้วยครับผมนะฮะ วันนี้ enchant อะไรนะครับบอกเลยว่าอย่างเก่งครับผมนะฮะ สามารถเอา emerald มาแลกได้คือ emerald หนึ่งอันแรก เสื้อเกราะมีป้องกันระเบิดมีทอนด้วยนะฮะอย่างเก่งเดี๋ยวลองเทรดดูครับผมนะครับ ปุ๊บ นี่ครับผมนะฮะ trade แล้วนะครับ ตอนนี้กล่อง trade ของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเป็นเลเวลสามแล้วผมนะฮะกระเป๋าเขาผมนะฮะ อ่าดูข้างล่างตอนนี้ผมสามารถ trade ของได้ครบแล้วเป็น gen ตอนนี้ trade คนนี้ก็เป็น Journeyman แล้วผมนะฮะ ก็สามารถ trade ได้อีกครับผมนะครับ trade เป็น saddle ได้เลยบอกเลยว่าโคตรเจ๋งครับผมนะฮะ saddle ปกติหายากครับผมนะฮะ trade ได้นี่บอกเลยสุดยอดครับผมนะฮะ นี่ครับผมแล้วมันจะขึ้นไหมนะฮะ โอเคเหมือนเลยว่าเขาจะไม่ขึ้นแล้วผมนะครับแล้วเราถือ emerald ผม เอาก็จะถือเออเขายังถือ red tunic อยู่ครับผมนะฮะไม่ได้ถือ saddle เนาะนะฮะ ดูก็ emerald เราพอไหมครับผมนะฮะ ก็พอครับผมแต่เขาถือแต่เขาถือโอเคเปลี่ยนแล้วผมนะฮะอันนี้ก็เปลี่ยนแล้ว อ๋อโอเคเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมนะฮะ เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมนะว่ามัน trade ได้อะไรครับผมนะฮะโคตรดีครับผมระบบ trade นี้นะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับผมนะค่อนข้างชอบนะฮะมันดูแบบเราไม่ต้องไปเลื่อนหาเสียเวลาแล้วผมนะครับแต่ว่าโอเคเมื่อกี้เราลองไปเองครับผมนะฮะ ทีนี้ระบบ trade นี้ครับผมนะครับก็จะมีผลกับเจ้าโบนัสเพิ่มของผมก็คือเจ้าวัน Wonder Trade ครับผมนะฮะก็จะมี ยู ไอ ที่เปลี่ยนไปด้วยครับผมนะฮะเดี๋ยวให้ดูผมนะครับ ปุ๊บนี่นะฮะเอาไปลิจับไว้เพื่อน โอเคครับผมแล้วก็ trade นะผม หมอนี่ครับผมนะครับก็จะมีเอ่อ ทุกมันมีเลเวลเดียวผมนะครับไม่มีชื่อเลเวลเกี่ยวว่า Wandering Trade ครับผมนะฮะอ่านี้ผมก็ trade ได้ครับผมนะฮะแต่ว่าของ ที่สุดจะไม่สำคัญยกเว้นแอสท้ายเนี่ยครับผมนะ Packet Ice นะครับบอกเลยหายากหนึ่งครับผมนะฮะ โอเคผมก็จะ trade ได้เหมือนกันนะผมนะฮะองค์เครื่องหมายปริศนานี้ก็จะเป็นเอ่อ จะพาไปที่ Villager Trading เหมือนกันนะผมนะครับ โอเคนะฮะลอง trade ดูว่าผมจริงๆแล้วเขาถือของเนี่ยเขาจะเปลี่ยนของเราไหมนะฮะ ก็เหมือนกันนะผมแล้วก็จะถือบล็อกถืออะไรเหมือนกันนะฮะก็แสดงของโชว์ว่าเราแลกของสิ่งนี้สิ่งนั้นได้ผมนะฮะเดี๋ยวลอง trade เป็น Packet Ice ดูว่าผมนะครับ trade ก็ผมมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นไหมนะฮะคนเราไม่คงมีเลเวลเดียวผมนะฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นเลยครับผมนะฮะก็พูดง่ายๆคือเขา trade ได้แค่นี้ครับผมนะฮะ โอเคนะครับอ่า โอเคแล้วก็ผมเกือบลืมไปเลยครับผมก็คือผมยังไม่แสดงหน้า trade ของ พี ซี ยู ไอ แบบ พี ซี ยู ไอ แล้วผมไปดูเนี่ย หน้า พี ซี ยู ไอ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนะครับนี่นะฮะบอกเลยว่าหน้าตาก็ค่อนข้างเฟี้ยวนิดนึงครับผมนะฮะ นี่นะฮะก็ก็จะ มีความเท่แบบ พี ซี ยู สไตล์ พี ซี ยู ไอ ครับผมนะฮะอ่าโอเค ทีนี้ก็โอเคก็ไปยังกันบ้างสำหรับคลิปนี้ครับผมนี่ก็มาพูดถึงในส่วนของการ trade แบบใหม่ของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ด ครับผมนะครับอ่าก็มีการเปลี่ยนไป ยู ไอ เปลี่ยนไปใหม่หมดเลยครับผมนะครับก็เป็นว่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดช่องกด subscribe สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I won't let time and let it go.